เต่าน้อย นิทานเรื่องพญาเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญาเต่าตัวใหญ่ อาศัยอยู่ในหนองน้ำกว้างใหญ่ พญาเต่าเป็นผู้มีปัญญา รักความยุติธรรม และคอยช่วยเหลือสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่รอบหนองน้ำ วันหนึ่งเกิดภัยแล้ง น้ำในหนองค่อยๆแห้งลง สัตว์ทั้งหลายต่างพากันเดือดร้อน ไม่มีน้ำกิน น้ำใช้ พญาเต่าเห็นดังนั้นจึงคิดหาทางช่วย มันตัดสินใจออกเดินทางไปหาน้ำจากที่ไกลๆ และใช้เปลือกหลังของตนบรรทุกน้ำกลับมาให้สัตว์ทั้งหลาย แต่เพราะการเดินทางไกลและต้องทำซ้ำทุกวัน พญาเต่าก็เหนื่อยอ่อนลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งไม่สามารถกลับมาได้อีก สัตว์ทั้งหลายจึงพากันคิดถึง และเล่าขานความเสียสละของพญาเต่าเรื่อยมา ข้อคิดจากเรื่อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเสียสละเพื่อส่วนรวมคือความดีสูงสุด ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่มีอำนาจมากที่สุด แต่คือผู้ที่พร้อมจะทำเพื่อผู้อื่น